สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติจะเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำซี่โครงหมูตุ๋นแบบสไตล์จีนค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะใส่น้ำผึ้งไปด้วย ซี่โครงหมูจะนุ่มอร่อยหอมน้ำผึ้งมากๆค่ะ เราจะมาทำซี่โครงหมูตุ๋นน้ำผึ้งกันนะคะวันนี้ ง่ายและอร่อยและเครื่องปรุงยังน้อยนิดเดียวค่ะ สูตรของเรานะคะก็จะมีซี่โครงหมูค่ะ มีเกลือ มีพริกไทยดำ มีรากผักชี มีกระเทียม มีสับปะรดค่ะ ใส่เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ มีน้ำผึ้งนางเอกของเรื่องค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ใส่นิดหน่อยเพื่อที่จะเจียวสามเกลอค่ะ ผงปรุงรสหมูหรือว่าน้ำซุปหมูก็ได้ค่ะ เรามาผสมซอสกันก่อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เป็นปกติของอาหารจีนนะคะ ที่จะต้องใช้น้ำมันหอยแทบจะทุกเมนูเลยค่ะ ปกติที่บ้านถ้าทำอาหารไทยก็จะไม่ค่อยใช้ค่ะ บ้านป้าอิ๋วจะกินน้ำมันหอยกันเปลืองนิดเดียว เพราะถ้าเราใส่น้ำมันหอยทุกเมนูเนี่ยรสชาติจะไม่ค่อยแตกต่างกันค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ เอายี่ห้อที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมซอสฝาเขียวนะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศหาไม่ได้ก็ใช้โชยุ คิโคเมนอะไรพวกนั้นได้เลยค่ะ ป้าอิ๋วว่ามันอร่อยกว่าฝาเขียวอีกนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นิดเดียวประมาณ 1/4 ช้อนชาค่ะ พอให้กระดูกหมูของเรามีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำผึ้งทีหลังนะคะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราจะมาตำสามเกลอนะคะ ปกติไม่ค่อยเอาครกออกมาใช้กับอาหารจีนสักเท่าไหร่ แต่ทำสามเกลอเนี่ยจำเป็นเลยค่ะ มีเพื่อนเคยถามใน Facebook นะคะว่าสามเกลอนี่คืออะไร มันคือกระเทียมพริกไทยและรากผักชีตำรวมกันค่ะ ซึ่งจะนิยมมากในอาหารจีนค่ะ ถือเป็นสิ่งสำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ และเราต้องตำให้เขาละเอียดมากๆนะคะ เพื่อเวลาเราผัดกับน้ำมันแล้วเนี่ย น้ำมันหอมระเหยของเขาจะออกมาค่ะ ใครไม่มีครกหรือไม่ถนัดแบบนี้ จะใช้การบุบรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่าความหอมมันจะไม่ได้เท่านี้นะคะ ทำตามที่เราถนัดเลยค่ะ แต่บ้านป้าอิ๋วนิยมทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเคยทำหลายครั้งแล้วเห็นความแตกต่างค่ะ ซี่โครงหมูของเรานะคะ ล้างสะอาดค่ะ แล้วก็ซับให้แห้ง ใครจะไม่ซับก็ตามใจเลยค่ะ ส่วนของซี่โครงหมูเนี่ยเขาจะมีมันค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นบางชิ้นค่ะ ใครไม่ชอบมันเยอะก็เถือเอาชิ้นมันออกก่อนก็ได้นะคะ แล้วหั่นเป็นซี่ๆออกมาเลยค่ะ ซี่โครงที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆ เพราะว่าเขาขายเอาไว้สำหรับย่างค่ะ เขาจะไม่นิยมกินแบบตุ๋นเหมือนคนเอเชียเรานะคะ และที่สำคัญก็คือกระดูกแข็งและกระดูกอ่อนเขาไม่ได้ขายแยกค่ะ เขาจะตัดรวมกันมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาป้าอิ๋วต้องการกินเมนูที่มีซี่โครงกระดูกอ่อน ก็จะซื้อซี่โครงแบบนี้มานะคะ แล้วก็มาหั่นแยกค่ะ กว่าจะได้กินซี่โครงกระดูกอ่อนหม้อหนึ่ง บางทีต้องซื้อซี่โครงหมูมา 2-3 แพ็คเลยค่ะ แต่ก็คุ้มนะคะ เพราะว่าราคาเขาไม่แพงค่ะ ส่วนซี่โครงแข็งป้าอิ๋วก็เอาไปย่าง เอาไปตุ๋น เอาไปแกงค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะหรือว่าหม้อ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เราใช้ไม่เยอะนะคะ แค่1ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเราต้องการแค่เจียวเจ้าสามเกลอนี้ให้หอมค่ะ เพื่อนบางคนเคยถามว่าเจ้าสามเกลอเนี่ยถ้าเราไม่เจียวจะได้ไหม ก็ได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคเลยค่ะว่าแต่ละบ้านเขาจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันค่ะ บ้านป้าอิ๋วชอบแบบนี้ค่ะ เจียวไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชิ้นเขาเล็กค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ถ้าใครไม่ต้องการเจียวเจ้าสามเกลอเนี่ยก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราใส่ซอสที่ผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมูค่ะ ต้องทำเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าซอสเขาจะไหม้ค่ะ ใครกลัวว่าซอสจะไหม้ก็ใส่ซี่โครงหมูก่อน แล้วก็ตามด้วยซอสทีหลังได้เลยค่ะ แต่ป้าอิ๋วชอบเทคนิคนี้นะคะ ที่จะทำให้ซอสเนี่ยมันหอมก่อน และน้ำตาลที่เราใส่ไปในซอสเนี่ยจะทำให้มีรสของคาราเมลนิดนึงค่ะ คั่วซี่โครงหมูกับซอสสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนค่ะ ใครไม่ทำน้ำร้อนก็ใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนอีกนิดนึงค่ะ ใส่ผงปรุงรสหมูแล้วก็ตามด้วยสับปะรดค่ะ ใครไม่มีสับปะรดจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ป้าอิ๋วเคยทำทั้งสองแบบก็อร่อยทั้งสองแบบค่ะ แต่ถ้าเราใส่สับปะรดลงไปแล้วเนี่ยรสชาติมันจะแตกต่าง มันจะโดดเด่นขึ้นมาค่ะ จะไม่ใช่แค่หวานมันอย่างเดียวค่ะ แต่มันจะแทรกด้วยรสเปรี้ยวนิดๆของสับปะรดอร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วปิดหม้อนะคะ วันนี้ใช้หม้อความดันค่ะ เราจะตุ๋นด้วยหม้อความดันเวลา 30 นาทีนะคะ ใครไม่ใช้หม้อความดันก็เคี่ยว 1 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาแล้วเราเปิดฝาหม้อดูค่ะ หม้อความดันเนี่ยจะทำให้เนื้อของเราเปื่อยยุ่ย แต่ก็ไม่ทำให้น้ำที่เราใส่ลงไปเนี่ยลดลงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำให้งวดลงขลุกขลิกนะคะ แล้วพอถึงตอนนั้นเราค่อยมาชิมและปรุงเพิ่มค่ะ ตอนนี้น้ำงวดลงเยอะแล้วนะคะ ก่อนที่น้ำจะขลุกขลิกให้เราใส่เหล้าจีนค่ะ ป้าอิ๋วไม่มีนะคะ ก็เลยใช้วิสกี้แทนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ใส่ปริมาณขนาดนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะหวานนะคะ มันกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเรางวดลงเยอะเกือบจะเป็นซอสแล้วนะคะ ต้องหมั่นคนๆนะคะ ไม่งั้นซี่โครงจะติดหม้อค่ะ ตอนนี้น้ำเหลือเป็นซอสแล้วนะคะ ก็คือเสิร์ฟได้แล้วค่ะ จะชิมอะไรก็ตอนนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ยกออกจากเตาเลยค่ะ ถ้าเราไม่ยกเนี่ยความร้อนจากเตาจะทำให้ซอสเนี่ยแห้งค่ะ ตอนนี้มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใครชอบที่มีซอสเยอะๆก็ยกออกจากเตาก่อนนะคะ อาจจะประดับหรือไม่ประดับแล้วแต่เราเลยค่ะ เมนูนี้ทานกับข้าวสวยนะคะ ป้าอิ๋วทำหลายครั้งมาก เคยทำรับแขกฝรั่งด้วยค่ะ แขกทุกคนติดใจบอกว่าอร่อยมากค่ะ เขาบอกว่าชอบมากกว่าแบบที่ย่างๆที่เขาเคยกินเลยค่ะ ทำทุกครั้งก็ไม่เคยพอค่ะ จะต้องมีคนขอเพิ่มตลอดเลยค่ะ สูตรนี้แค่ 2-3 คนกินนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารสำหรับคนไทยเราที่เราเสิร์ฟพร้อมกับอาหารหลายๆอย่าง ก็เหมาะสำหรับทานในครอบครัวค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ